เราสามารถจัดเทอร์โบให้กับท่านในราคาที่เหมาะสมได้สมรรถนะสูงสุด สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในส่วนของ Turbo Upgrade และขั้นตอนที่บริษัทเราเนี่ยทำ Turbo Upgrade หรือไส้กรอง Upgrade ตัวนี้เราทำยังไง ในส่วนนี้เราคงต้องมองย้อนกลับไปก่อนว่ารถเทอร์โบดีเซลเนี่ยที่มันเริ่มใช้มาตั้งแต่ประมาณปี 1998 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายๆช่วงเทอร์โบหลายๆสเปคนะครับในสเปคแรกตั้งแต่ยูโร0ยูโร1มันก็เป็นเทอร์โบ wastegate นะครับปั๊มเชื้อเพลิงก็เป็นพวกระบบปั๊มสาย หรือมันก็เป็นปั๊มไฟฟ้า และเป็นเทอร์โบ wastegate ช่วงต่อมาก็คือระบบเครื่องยนต์เป็น common rail แต่ก็ยังเป็นเทอร์โบ wastegate อยู่ แล้วพอ step ที่ 3 มาเป็นพวกยูโร3ประมาณ 2012 เนี่ยเทอร์โบจะเริ่มเป็นแปรผันแล้ว โดยที่ส่วนใหญ่จะเป็นแปรผันระบบที่เป็นกระป๋อง vacuum นะครับที่ใช้ดูดเอา แล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะเริ่มเป็นเทอร์โบที่เป็นสเต็ปมอเตอร์ไปถึงเทอร์โบคู่พวก bi-turbo ในปัจจุบัน ทีนี้ในส่วนของ Worldtech เรามีเทอร์โบอัปเกรดให้กับรถตั้งแต่รุ่นปี 2000 เนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดแบบ wastegate wastegate แบบที่ใช้กับปั๊มสาย ปั๊มไฟฟ้า หรือ common rail รวมถึงเทอร์โบแปรผัน ทั้งแบบกระป๋อง vacuum แล้วก็เป็นสเต็ปมอเตอร์หรือเป็น electric actuator นะครับ คือ actuator ตัวคุมไฟฟ้า ทีนี้ในแต่ละตัวเนี่ยนะครับทาง Worldtech เราเองเรามีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะ เราสามารถทำให้ท่านได้ตั้งแต่ 1 อัปเกรดในส่วนของไส้กลาง ในส่วนที่เป็นเทอร์โบ wastegate นะครับหรือจะเป็นแปรผันก็แล้วแต่ เราอัปเกรดไส้กลางเพื่อรับ boost ให้สูงขึ้นอัดอากาศมากขึ้น ท่านสามารถจูนน้ำมันเพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มแรงม้าแรงบิด 2. เราจะมีในส่วนของเทอร์โบที่เป็นอัปเกรดยกลูก ซึ่งเราจะเน้นในกรณีโดยเฉพาะพวกเทอร์โบแปรผันเนี่ยเราจะเน้นก็คือเป็นเทอร์โบที่ตรงรุ่นมาเลย ไม่ว่าจะเป็น Isuzu All New นะครับจะเป็นพวก Toyota พวก 1KD 2KD หรือไปถึงพวก 1GD นะพวก Revo นะครับ Fortuner พวก New Fortuner พวกเนี้ยเรามีเทอร์โบที่ตรงรุ่นใส่แทนเลย เราไม่มีเทอร์โบที่จะต้องมานั่งดัดแปลงกันอย่างไปเอาเทอร์โบเซียงกงหรือพวกเทอร์โบจีนที่เป็น F5V F55V มาแล้วก็มาใส่ให้ลูกค้านะซึ่งเราไม่ทำแบบนั้นเพราะอย่างที่บอก ถ้าท่านแปลงพวกนั้นไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1 ท่านเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะในตอนต้นที่แปลง 2. ถ้าแปลงแล้วท่านใช้แล้วบอกว่าสภาพไม่ไหวเลยประสิทธิภาพไม่ไหวเลยใช้ไม่ได้ ท่านก็ต้องแปลงกลับเสียเงินอีกหลายตังค์นะครับก็คืออีกหลายหลายหมื่นนะครับที่ท่านต้องเสียไปเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกเทอร์โบในตอนต้นควรจะพิจารณานิดหนึ่งนะครับว่าท่านต้องการแบบไหน ความต้องการนั้นเป็นอะไร รถแค่ remap หรือท่านมีการ modify เยอะขึ้น ซึ่งทาง Worldtech เราเนี่ยสามารถจะจัดเทอร์โบอัปเกรดเข้ากับสเปคความต้องการของแต่ละคนของรถแต่ละประเภท ไม่ว่าจะเป็นแค่เทอร์โบแค่ remap หรือจะเป็นพวกเครื่องยนต์แบบปั๊มสายรุ่นแรกๆ เราสามารถที่จะทำเทอร์โบอัปเกรดให้ท่าน และสมรรถนะจะแตกต่างกว่าเดิมเยอะมาก ถ้าเทียบกับเทอร์โบติดรถ นั่นคือสิ่งที่เราชำนาญในเรื่องนี้เพราะประสบการณ์รวมถึงชิ้นส่วนอะไหล่แล้วก็เทอร์โบที่เรามีอยู่ค่อนข้างมาก นอกจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเครื่องเบนซินเนี่ย เรามีการอัปเกรดก็คืออัปเกรดแกนใบนะครับเรามีอัปเกรดไส้กลางเรามีอัปเกรดเอาเทอร์โบแบบ ball bearing ไปใส่แทนซึ่งทำให้สมรรถนะมันสูงขึ้นกว่าเดิมมากรวมถึงทนกว่าเดิมมากซึ่งใช้อยู่ในรถที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์รถขับตามบ้านนะครับหรือจะเป็นรถแข่งเนี่ยครับ Worldtech เรามีประสบการณ์แล้วก็มีสินค้าที่จะเพิ่มสมรรถนะให้กับท่านแทบทุกตัวแทนที่ท่านจะไปซื้อท่านในกรณีรถเบนซินนะครับท่านจะไปซื้อเทอร์โบตัวหนึ่ง 70,000 80,000 แสน 200,000เนี่ยจากต่างประเทศซึ่งในต่างประเทศที่เขาทำออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าเราสิ่งที่พวกนี้เขาทำก็คือเขาพยายามให้ท่านชอบโอ้ใบพัดใหญ่ๆแต่บางทีพอสั่งเข้ามาแล้วท่านใช้งานแค่แป๊บเดียวใบฟาดแล้วก็ปัญหาจากจุดนี้เราถึงบอกว่าในต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่าเขาเก่งแต่เขาอาจจะพยายามลงรูปมีการโฆษณานะฮะจนกระทั่งชื่นชอบสั่งมาแต่ก็ผิดหวังกับตัวสินค้านะครับเพราะฉะนั้นท่านลองปรึกษาเรานะครับเรามีทางเลือกให้กับท่านหลายๆอย่างโดยเฉพาะในส่วนของเทอร์โบเบนซินทีนี้อย่างที่บอกว่าในการอัปเกรดเทอร์โบเนี่ยถ้าท่านมองอยู่ในตลาดในปัจจุบันเราถือว่า Worldtech เราเนี่ยเป็นแหล่งใหญ่เพราะว่าสำหรับร้านข้างนอกเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่มีความสามารถที่ทำหรือไม่มีอะไรเพียงพอที่จะทำนะครับและสุดท้ายก็คือในการอัปเกรดเทอร์โบทุกครั้งการเปลี่ยนแกนไอเสียเปลี่ยนใบพัดไอดีนะครับทุกตัวเนี่ยเรามีการขึ้น balance รอบสูงทุกตัวเพราะว่าถ้าเทอร์โบที่ท่านไป modify มาแล้วไม่มีการ balance รอบสูงเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านใช้อยู่แป๊บเดียวโดยเฉพาะถ้ากรณีถ้า boost สูงเนี่ยใบมันฟาดทันทีก็คือใบจะเบียดกับโครงเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะถ้าท่านเคยทำอยู่ในตลาดมาแล้วนะครับที่ท่านใช้อยู่ท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมทำเทอร์โบไปแล้วมันอายุมันสั้นเหลือเกินประเด็นหลักก็คือร้านที่ทำไม่ได้ขึ้น balance รอบสูงให้กับคุณเพราะฉะนั้นมันทำให้อายุของเทอร์โบเนี่ยค่อนข้างสั้นนอกจากนี้ในส่วนของการ modify นะครับแน่นอนจะต้องมีการกลึงโข่งไอดีไอเสียช่างของเรามีประสบการณ์มากว่า 20 ปีงานกลึงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการกลึงโข่งเข้าไปเนี่ยนะครับเราจะจัดตามสเปคมันเลยก็คือโดยทั่วไปในส่วนของด้าน ID นะครับสเปครวมเนี่ย clearance เนี่ยจะต้องไม่เกิน 0.7 มิลระยะห่างของมันในส่วนของไอเสียก็จะอยู่ระหว่าง 1 มิลถึง 1.2 มิลนะครับแล้วแต่ขนาดของเทอร์โบเพราะฉะนั้นช่างเราเขาจะกลึงตามสเปค clearance นี่หมดในขณะที่บางครั้งท่านไปกลึงข้างนอกส่วนใหญ่ช่างกลึงเขาจะกลึงให้คุณบอกว่ากลึงกันฟาดกลึงกันฟาดซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างแย่มากเพราะว่าการที่กลึงกันฟาดคือเขากลึงให้มันกว้างขึ้นระยะมันห่างขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือสมรรถนะของเทอร์โบตกไปเยอะมากเพราะว่าเวลามันดูดใช่ไหมครับเวลามันดูดถ้าท่านมีระยะมันกว้าง มันดูดอากาศคืออากาศดูดไม่เข้าในส่วนของด้านไอดีส่วนไอเสียอากาศที่มันไล่ไอเสียออกมันก็ออกได้น้อยลงเพราะว่าระยะมันกว้างเกินไป เพราะฉะนั้นโรงกลึงบางครั้งเขากลัวว่าเขากลึงไปชิดไปเทอร์โบอาจเกิดความเสียหายเพราะว่าเนื่องจากมันมีการ balance เพราะฉะนั้นในส่วนของเรานะครับทุกตัวเรามีการ balance รอบสูงเพราะฉะนั้นเราถึงไม่กลัวนะครับในส่วนที่ว่าเราต้องกลึงตามสเปคมันทำให้สมรรถนะของเทอร์โบดีกว่าเดิมมากได้สเปคของมันของสเปคเทอร์โบมันนะครับเพราะฉะนั้นการอัปเกรดเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถดีเซลรุ่นแรกๆตั้งแต่ปั๊มสายจนถึง common rail ในปัจจุบันจะเป็นรถเบนซินก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรถขับถนน street use หรือจะเป็นการแข่งขันนะครับท่านสามารถสอบถามเข้ามาเราสามารถให้คำปรึกษาว่าในเครื่องยนต์ตัวนี้ท่านต้องการแค่ไหนมาแค่ไหน boost เท่าไหร่เราสามารถจัดเทอร์โบให้กับท่านในราคาที่เหมาะสมได้สมรรถนะสูงสุดนะครับ หากท่านมองหาการอัปเกรดเทอร์โบนะครับลองติดต่อเข้ามาทาง Worldtech เรานะครับไม่ว่าจะติดต่อมาทาง LINE แอดหรือทาง Facebook หรือจะโทรติดต่อมาตรงนะฮะเรายินดีให้คำปรึกษาถ้าจะชอบสายดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ